พริกไทย กระเทียม ตำ วันนี้เมนูนึ่งไก่ครับผม นึ่งไก่บ้าน เครื่องปรุง ตำพริก พริกไทยที่ตำไว้แล้ว พริกไทย กระเทียม พริกไทย ตะไคร้ ตำ ใส่เกลือ ข่า ตำ พอ หมักไก่ ต่อไปปรุงรส หอมแดง เกลือ ผงชูรส ซอส ซอสซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำปลา คนให้เข้ากัน เรียบร้อย ตักใส่จาน ใส่ใบหอม ใบมะกรูด กินเองตกไม่เป็นไร จับใส่มา ทำเองกินเอง ใส่หม้อ ใส่มะกรูดเยอะๆ แก้คาว ปิดฝา แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ผ่านไป 40 นาที น่าจะสุกแล้วครับ สุกแล้วครับ สุกแล้ว หอมถึงทวีปแอฟริกาเลย ความหอม ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย แซ่บๆ